การต้องเอาวิธีการคิดเรื่องสงเคราะห์ ออกไปจากวิธีการคิดที่อยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับ บางคนอาจจะตั้งคำถามว่า มันเป็นเรื่องอะไรที่มันใหญ่โตขนาดนั้น หมายความว่าประเทศไทยเราก็ช่วยเหลือจุนเจือกันนะครับ คนรวยให้คนจนนะครับ คนที่มีมากกว่าให้คนที่น่าสงสารกว่า มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ปกติ แต่ผมขอแชร์ประสบการณ์ นะครับ ก็คือเมื่อช่วงประมาณกลางปีที่ผ่านมาลูกศิษย์นักศึกษาปีหนึ่งเขามาเล่าให้ผมฟังว่า อาจารย์ทราบไหมว่าเดี๋ยวนี้กระบวนการการสัมภาษณ์ทุน ของนักศึกษาเป็นอย่างไร เขาบอกว่า กรรมการให้ทุนเนี่ย ให้นักศึกษานั่งเรียงกัน10 คน แล้วก็แต่ละคน ให้เล่าถึงเรื่องความจนและความน่าสงสารของตัวเอง เรียงกันไป10 คนจนครบ พอครบ10 คนกรรมการก็ถามว่าใครรู้สึกว่าตัวเองไม่น่าสงสารเท่าเพื่อนให้สละสิทธิ์ เราฟังแล้วตกใจนะครับ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันคืออย่างที่คุณอภิวัตรว่า มันอยู่ในความคิดความเชื่อเกี่ยวกับการจัดสวัสดิการของประเทศนี้จนเรามองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติ เมื่อไม่นานผมมีโอกาสคุยกับสื่อมวลชนท่านหนึ่งถึงเรื่องเกมโชว์ต่างๆ สิ่งเหล่านี้ก็ชัดเจนครับ การสัมภาษณ์ทุน ต่างๆของกรรมการหรือแม้กระทั่งการออกแบบองค์กรใดองค์กรหนึ่งซึ่งใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญที่ออกมาเพื่อจัดอภิมหาสังคมสงเคราะห์ นะครับได้งบประมาณมากมายมหาศาลมากเลยนะครับองค์กรนี้จัดตั้งตามรัฐธรรมนูญแต่มีหน้าที่ในการสงเคราะห์ แล้วก็เอาวิธีการคิดแบบเกมโชว์นี่แหละมาทำระบบ proxy mean test จนอย่างเดียวไม่พอต้องจนแล้วมี connection จนแล้วมีศักยภาพได้เงินไป 2,000 นะคุณสามารถเป็นเศรษฐีพันล้านได้ต่อไปในอนาคตนะครับนี่คือวิธีการคิดที่มันพัฒนาขึ้นมาภายใต้เงื่อนไขของรัฐธรรมนูญ 60 ที่ให้อำนาจและวิธีการคิดเกี่ยวข้องกับการสงเคราะห์ ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเพราะระบบสงเคราะห์นอกจากไม่สามารถแก้ไขความเปราะบางทางเศรษฐกิจได้ ยังเป็นระบบที่ทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างแสนสาหัสอย่างที่เราได้เห็นกันมา ทีนี้รูปธรรมที่เราควรจะนึกถึง ให้ไกลมากขึ้น นะครับ การสร้างรัฐสวัสดิการแทบทุกที่ทั่วโลก ไม่ได้เกิดขึ้นจากที่ชนชั้นนำกดเครื่องคิดเลขและรู้สึกว่าดีสร้างได้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจสร้างได้ ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแบบนั้นหรือไม่ใช่ว่าชนชั้นนำเมตตาปราณี มองข้ามกำแพงสูงที่เขาก่อไว้มาแล้วเกิดความเวทนาน่าสงสารทุบกำแพงทิ้ง ไม่มีครับ การสร้างรัฐสวัสดิการโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐสวัสดิการทั่วหน้าเกิดขึ้นจากการต่อสู้ของประชาชน เกิดขึ้นจากการรวมตัวโดยพื้นฐานเพราะฉะนั้นเนื้อหาสิ่งหนึ่งถ้าเราคิดว่า รัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือหนึ่งในการต่อสู้ รัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือหนึ่งของการสร้างความเสมอภาคเท่าเทียมความปกติอย่างหนึ่งที่เราต้องทำให้เกิดขึ้นให้ได้คือความคิดสังคมนิยมประชาธิปไตยในประเทศนี้ เรามองว่า แก่นแท้ของการที่เรามองอย่างที่คุณอภิวัฒน์บอกมาว่าทำไมเราถึงมองว่าความเสมอภาคเป็นสิ่ง ผิดปกติแปลกปลอมและน่ากลัว เพราะเราสร้างสังคมนิยมให้เป็นผู้ร้ายมาโดยตลอด เรามองว่าสังคมนิยมประชาธิปไตยเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสำหรับประเทศไทย ประเทศไทยสามารถเป็นอะไรก็ได้ แต่ไม่สามารถที่จะสมาทานกับความคิดสังคมนิยมได้ แม้แต่รัฐธรรมนูญปี 40 ก็ยังมีนัยยะการสนับสนุนกลไกตลาดเสรี ยังมีนัยยะ เราย้อนไปในปี 40 ยังกำหนดคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นสสถ้าเป็นรัฐธรรมนูญปี 40 สสกายของเราตรงนี้ ไม่สามารถสมัครสสได้ ไม่จบปริญญาตรี เพราะฉะนั้นมันยังมีวิธีการคิดแบบนี้อยู่ ไล่มาถึง 5060 ก็ยังมีลักษณะร่วมกัน การพิทักษ์ระบอบกรรมสิทธิ์เอกชน การพิทักษ์กลไกตลาดเสรีนะครับยังเป็นหัวใจใหญ่ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากชวนคิด รัฐธรรมนูญคงไม่ได้เป็นยาวิเศษแต่ผมคิดว่าเป็นยาเม็ดแรกที่เราต้องชวนพูดถึงสิ่ง ที่จะทำให้รัฐสวัสดิการสามารถเกิดขึ้นได้ ด้านหนึ่ง คือนอกจากเรื่องสิทธิและหน้าที่ คือการส่งเสริมการรวมตัว นะครับส่งเสริมการรวมตัวของประชาชนการตั้งสหภาพแรงงานอย่างเสรี การตั้งสหภาพแรงงานแม้คุณจะไม่มีนายจ้าง คุณสามารถที่จะรวมตัวกันได้ไหมฟรีแลนซ์แรงงานนอกระบบ20 ล้านคนสามารถที่จะรวมตัวกันได้ไหมรวมถึงสิทธิในการนัดหยุดงาน เราชะโงกหน้าไปครับประเทศผมใช้คำว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเพราะกรุงเทพกับชายแดนอินเดียห่างกันประมาณแม่สายกับเบตงเท่านี้นี่เอง ที่อินเดีย การนัดหยุดงาน100 ล้านกว่า100 ล้านคนนะครับ ผมบอกได้เลยผมสนทนากับคนรุ่นใหม่ การต่อสู้ครั้งนี้ ชนะได้ยากมาก ถ้าไม่สามารถมีการนัดหยุดงานทั้งประเทศได้ ประสบการณ์จากชิลีก็ดีแม้แต่ตอนที่ฟินแลนด์ก้าวเดินสู่รัฐสวัสดิการการนัดหยุดงานของคน 600,000 คนในเวลาเดียวกัน แต่เรามักจะเกรงใจนายทุน เรามักจะเข้าใจนายทุน เรามีวิธีการคิดมากมายที่จะเข้าใจชนชั้นนำ ว่า เขาจะเสียประโยชน์อย่างไรถ้าเราออกมาเรียกร้องเพื่อสิทธิ์ของเรา ดังนั้นสิ่งที่สำคัญครับ การที่จะทำให้รัฐสวัสดิการสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งในทางการเมืองทางเศรษฐกิจและในสามัญสำนึกคือการรวมตัวของผู้คนและการทวงสิทธิอำนาจ และอย่างที่เราทราบกันว่าความมั่งคั่งของประเทศนี้ก็เกิดขึ้นจากการทำงานของคนส่วนใหญ่ ดังนั้น รัฐธรรมนูญที่สำคัญ นอกไปกว่าสิทธิหน้าที่ส่งเสริมการรวมตัวและการนัดหยุดงานอีกด้านหนึ่งคือรัฐธรรมนูญจำเป็นต้องการแก้ไขจารีตประเพณีและแนวคิดอนุรักษ์นิยมหลายประการซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการสร้างรัฐสวัสดิการ ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดเรื่องการบริจาคเพื่อการลดหย่อนภาษี แนวคิดของการลดหย่อนภาษีสำหรับกลุ่มคนมั่งคั่ง ที่มีการทำอะไรต่างๆเพื่อส่วนรวมเป็นการลูบหน้าปัดจมูกผักชีโรยหน้าแบบที่เราเห็นอยู่ การส่งเสริมค่านิยมเสียสละที่บอกว่าเราควรเสียสละให้กับประเทศก่อนแล้วเราควรได้แต่จริงๆแล้วสำหรับพวกเรา กลับหัวกลับหางใหม่ว่า เราควรที่จะได้รับก่อน และเราถึงจะสามารถให้ได้ นี่คือเป็นเรื่องใหญ่สำคัญและสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นต้องพูดถึงก็คือการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ จำเป็นต้องมีการพูดถึงถ้าเราพูดถึงเรื่องรัฐสวัสดิการ สถาบันพระมหากษัตริย์ก็คือส่วนหนึ่งของชนชั้นนายทุนในประเทศนี้ ที่มาพร้อมกับจารีตประเพณี ชุดความคิดที่ว่าด้วยความเหลื่อมล้ำ จำเป็นต้องพูดถึงเช่นเดียวกันถ้าเราต้องการที่จะสถาปนารัฐสวัสดิการ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายครับ ทุกครั้งที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ทุกครั้งที่เกิดวิกฤตการเมือง จะเกิดการปลุกระดมระบอบฟาสซิสต์ขึ้นมา ระบอบเผด็จการการต้านคนที่เห็นต่างขึ้นมา ถ้าเราจะพูดถึงธรรมนูญของประเทศ เราต้องมีธรรมนูญในการต้านเผด็จการและกรอบแนวคิดความเป็นเผด็จการที่มันเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน สิ่งเหล่านี้สำคัญครับ หลายท่านจะบอกว่าสังคมนิยมเป็นสิ่งที่ไม่คุ้นสำหรับสังคมไทย แต่สิ่งที่น่าสนใจในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมา การที่ผมได้สัมผัสกับคนรุ่นใหม่มากขึ้น มันกลายเป็นภาษาที่สองของพวกเขา เพราะพวกเขาไม่สามารถที่จะเงยหน้าไปแล้วบอกว่าชีวิตที่ดีอยู่ตอนนี้เขาสามารถที่จะตะกายขึ้นไปได้ด้วยการทำงานหนักซื่อสัตย์ประหยัดและกตัญญูไปไม่ได้ นะครับ ขณะเดียวกันมีภาษาหลายอย่างที่เราคิดว่าไม่สามารถที่จะพูดถึงได้ แต่คนรุ่นใหม่กำลังจะพูดถึง คนที่ถูกกดขี่ทั่วโลกกำลังพูดถึงสิ่งเหล่านี้ควรที่จะถูกบรรจุในรัฐธรรมนูญและเป็นเวลาของผม เป็นเวลาของทุกท่าน เวลาของคนเหล่า Gen X Baby Boomer คนอายุ 35 40 50 60 เราจำเป็นต้องปรับตัวเข้ากับคนรุ่นใหม่ เป็นเวลาที่เศรษฐีพันล้านหมื่นล้านต้องปรับตัวเข้ากับพวกเรา มิได้เป็นเวลาที่ต้องร้องขอ ให้ผู้ถูกกดขี่ต้องปรับตัวและเห็นใจกับผู้กดขี่ นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่คือหัวใจ เราต้องทำให้แนวคิดเรื่องสังคมนิยมประชาธิปไตยเป็นสิ่งปกติและพูดได้ ในประเทศนี้รวมถึงการต้านเผด็จการและลัทธิฟาสซิสต์ที่จะแพร่หลายทุกครั้งเมื่อเกิดการต่อสู้เรียกร้องเพื่อรัฐสวัสดิการขอบคุณมากครับ
ดูจบแล้วหากชื่นชอบคลิปวิดีโอของเราอยากให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับร่วมกันสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิก YouTube matichon TV กันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าการเมืองเป็นของทุกคนประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ